อ่ะ อ๋อ ฮ่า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 ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะแบบนี้เจ้าก็เลยรู้สินะ จะว่าไปแล้วแม่โสโครกของเจ้าก็ตายด้วยพิษ ปัง อุก ยา ยา อี ปิว ปิว ปิวตุบ เออ ปุ๊บปุ๊บโหกลิ้งมาไกล พิว ตูม ตูมแกกแกกแกก อ่ะอ่ะ เออ พู โอ้ยเออขอแขขอ อึก อะไรกัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าเพิ่งตกใจไป ตึก ตึก เพราะว่านี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น ไอ้หมอนี่มันตั้งใจจะฆ่าเราจริงๆเหรอ ไม่หรอกสำนักพักมารมีกฎห้ามฆ่าผู้อื่น ไม่มีทาง มันโกหก แต่ว่าร่างกายของเราไม่ขยับเลย ขอร้องละ ขยับเถอะ ขอร้อง เจ้าทำสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งลงไป เจ้ารู้ไหมว่ามันคืออะไร ขอร้องละ ขยับสิ ขอร้อง ขยับสิ ขยับ ร่างกายของข้า ขยับ ขยับเถอะ ได้โปรด ขยับที เจ้าดูหมิ่นท่านแม่ของข้าด้วยปากโสโครกนั่น ขยับสิ ขยับ ฮึเฮาหนหันหำ ฮึเจ้าคนชั้นต่ำ ปัง คิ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 เฮาหาดแฮว วงเล็บคิคิเจ้าพลาดแล้ว เอ๊ะ สกัดพลังปราณ60 ปีของเรา ได้อย่างสบายสบายเลยงั้นหรือ กึกกึกกึก กรอบ แกลกแกกอ้าแกกแกกแกก ไอหมอนี่มันคิดจริง ละเวรแล้วเราต้องฆ่ามัน ฮึบฮึบ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อึกอึกอ๋อ ชา คิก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 เรียบร้อย คัมภีร์คลื่นพิษมารระดับ 4ของเราสามารถกันพิษ7ชนิดเก็บไว้ที่ตันเถียนกลาง นี่เป็นพิษกรดที่รุนแรงที่สุดในพิษทั้ง7เป็นพิษที่อันตรายมากถึงขนาดที่หัวหน้าพรรคย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามใช้มันกับคนในสำนัก ฮึข้าจะตายอยู่แล้วเรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ชึบ เอ๋ ตรวจพบสารพิษอันมีส่วนประกอบของกรดที่มีฤทธิ์รุนแรงพยายามจะแทรกซึมเข้าสู่ใบหน้าและหน้าอกของผู้ใช้งานเปิดโหมดป้องกันฉุกเฉินสลายพิษที่แทรกซึมเข้ามาและฟื้นฟูผิวหนังที่เสียหายตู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 ฟึง ฟึง การฟื้นฟูกลุ่มเซลล์ผิวหนังใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ฮะฮิฮันฮาไฮฮันเฮีย นะนะนี่มันอะไรกันเนี่ย นะนะนี่เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมมันสลายพิษแถมยังสร้างผิวใหม่ขึ้นมาแทนผิวเก่าที่สลายไปได้ ไม่อยากจะเชื่อ สุดยอดเซียนระดับสูงก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ ตุบ ฮะฮะเฮา จะเจ้า ฮะฮะเฮาเห็นฮะหูฮะฮะฮือให้เจ้าเป็นอสุรกายหรือไง พิษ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 แห่งซวย ใช่สิเจ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนจากพิษมารก็คงอยากจะใช้พิษอวดบารมีอยู่แล้ว ไม่ว่าข้าจะคิดแล้วคิดอีกอย่างไรก็ไม่อยากจะไว้ชีวิตพวกคนจากพรรคขยะที่ใช้พิษอย่างเจ้าเลย โฮโฮ เปียง เตะเข้าหน้าเปียงโคม ฟุบ โอ้ฟันร่วงเกือบหมดปาก ให้หายฮิ อากให้ตายสิ ตึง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  ให้โหดให้ฮิตห้าฮีให้โหดให้ฮิตห้าห้วยได้โปรดไว้ชีวิตข้าทีได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ฮะฮะให้โหดดะดะได้โปรดแขกแขกตึงตึงโขกหัว ให้โหดให้ชีวิตฮ่าฮ่าฮ่า ได้โปรดไว้ชีวิตข้าสักครั้งแขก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 ได้โปรดได้โปรด วับ เอ๊ะ ยังไม่อยากตายงั้นหรือ ขอให้ข้าไว้ชีวิตงั้นหรือ พวกเจ้าทำให้แม่ของข้าต้องตายอย่างทรมานแบบนั้นยังมีหน้ามาขอชีวิตอีกงั้นหรือ โปรดติดตามตอนต่อไป พวกเจ้าทำให้แม่ของข้าต้องตายอย่างทรมานแบบนั้นยังมีหน้ามาขอชีวิตอีกงั้นหรือ พลาดแล้ว ตายแน่ ตายแน่ๆ ไอ้หมอนี่มันไม่มีทางให้อภัยเราแน่นอน ใช่แล้ว ที่พักของครูฝึก โอ้โหโอ้โห ดิ้นดิ้น ฮะห้วยฮะ ชะช่วยดะปึก เสียงข้า ที่พักครูฝึกอยู่ใกล้ๆ ก็เลยพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือสินะ คิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าทำเช่นนั้นหรือ เจ้าโง่ มือข้างนี้ใช่ไหม ที่ใช้มันโปรยพิษใส่ข้า กลับ กึกกึกอึกอึก ให้ให้ให้ฮือห้างเฮียฮีฮีวิเคราะห์จากเสียงและรูปปากได้ความว่าไม่ใช่มือข้างนี้ ชุบ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในวันนี้หรอกนะ เพราะว่าข้าไม่อยากโดนไล่ออกจากสำนักพักมารเพราะขยะอย่างเจ้า เอ๊ะจะไว้ชีวิตข้างั้นหรือ แต่ข้าจะทำให้เจ้าเจ็บปวดจนต้องอ้อนวอนให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยปากของเจ้าเอง มาเริ่มจากกระดูกของเจ้าก่อนดีไหม ตึก ตึก ทำไม ทำไม ทำไมข้าถึงเป็นแบบนี้ไปได้ จำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ แบ็กกี ทำไมข้าถึงใช้พิษเพียงเล็กน้อยนั่นกับแบ็กกีเนี่ย พิษ พิษ ไอพิษเวรเอ้ย จุดจุดจุดข้าเริ่มรู้จักกับพิษนั่นเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่กันหรือ6 ปีก่อน ห้องยาของตระกูลพักพิษมาร จะได้เห็นผลเมื่อเวลาผ่านไปนานแค่ไหนคะ เอ๊ะ ไม่เกิน1 ปีค่ะ ดีเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ฝึกฝนกำลังภายในก็จะไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีกำลังภายในจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่าแต่ท่านจะนำพิษเล็กน้อยนี่ไปใช้ทำอะไรหรือคะ แม่ของซอนจงซอม แม่นางแบ็ค จะไปใช้ทำอะไรนะ ฮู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 ชุบ ยิ้ม หลังจากนั้นไม่ถึง1 ปีก็มีประกาศข่าวการตายของแม่นางฮวา ภรรยาคนที่7ของท่านประมุข ท่านแม่ที่เกลียดชังผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้นอยู่แล้ว ก็ดีอกดีใจที่ได้ยินข่าวการตายของนาง แต่ความยินดีที่ได้มานั้นก็อยู่กับท่านแม่ได้ไม่นาน หลังจากสาเหตุการตายถูกเปิดเผยว่านางตายเพราะพิษ ท่านพ่อโมโหอย่างมาก แต่โชคดีที่ท่านหมอมารให้การว่าพิษตัวนั้นเป็นพิษที่ใครๆก็หาซื้อได้ง่าย ถึงแม้ไม่ใช่พรรคพิษมารก็หาได้ ทำให้ท่านพ่อไม่โกรธอะไรมาก หลังจากนั้นก็พบศพของคนทำอาหารฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรตัวจริงเป็นใคร รู้เพียงว่าเมื่อราว1 ปีก่อนคนทำอาหารมีการติดต่อกับสตรีสวมผ้าคลุมหน้า แต่ไม่มีใครรู้ว่าสตรีนางนั้นเป็นใคร ด้วยเหตุนั้นเองท่านตาที่เป็นผู้นำพรรคพิษมารและเป็นพ่อเฒ่าหกแห่งสำนักก็โดนถอดถอนออกจากตำแหน่ง และท่านพ่อก็ได้ตัดสัมพันธ์กับภรรยาทั้งหกพรรคใหญ่ทั้งหมด ไม่นะลูก แม่ไม่ได้เป็นคนทำนะลูก เจ้าก็เห็นนี่นาว่าแม่เอาพิษนั่นให้กับแม่นางคนนั้นไป แต่ถ้าแม่พูดเรื่องนั้นออกไป พวกเขาก็จะคิดว่าแม่เป็นคนทำนะลูก ซอมลูกแม่ เจ้ากับแม่จะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะลูก ถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะถูกพ่อของเจ้าเกลียดชังได้นะ ท่านแม่ สุดท้ายไม่กี่ปีต่อมาท่านแม่ก็ตรอมใจตาย ข้าอยากจะร้องตะโกนออกไปให้ดังๆว่าท่านแม่ไม่ได้เป็นคนทำ แต่ข้าก็ไม่สามารถผิดสัญญาที่ให้ไว้กับท่านแม่ได้ ข้าจึงตั้งปณิธานเอาไว้ว่าข้าจะเป็นประมุขแห่งสำนักพรรคมารให้ได้ กำจัดฆาตกรตัวจริงกับพรรคนั้นให้สิ้นซากและแก้แค้นให้ท่านแม่ และข้าจะฆ่าผู้หญิงชั้นต่ำที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด พร้อมกับชอนยออุนลูกของมันด้วยมือข้าเอง แต่ว่าข้าขอโทษขอรับท่านแม่ ถึงแม้ว่าข้าจะฝึกวรยุทธ์มากมายเพียงใด แต่ข้าก็คงไม่สามารถเอาชนะอสุรกายบ้านี่ได้เลยขอรับ ถ้าเจ้ายังอยู่ในสำนักพรรคมารเจ้าก็คงจะใช้วิธีชั่วๆไปทำร้ายศิษย์คนอื่นๆอย่างแน่นอน ในเมื่อข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ข้าก็จะทำลายตันเทียนของเจ้าก็แล้วกัน เอ๊ะอ้าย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 ส่ายหัวดิ้นดิ้นอ้ายอ้ายอ้ายแปลว่าไม่ไม่นะครับไม่ไม่อะไรกันกดจุดให้พูดไม่ได้แล้ว แต่ก็พยายามจะดิ้นเหลือเกิน หรือเขามีอะไรจะพูดงั้นหรือทำให้มันพูดได้เดี๋ยวหนึ่งก็แล้วกัน ฮนฮิฮ่าแฮ่เฮาให้ให้ฮนฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮานพูดอะไรเนี่ย นาโน เริ่มการวิเคราะห์ค่ะ คนที่ฆ่าแม่ของเจ้าไม่ใช่คนจากพรรคพิษมาร เจ้าหมายความว่ายังไง หูหายหัวหิงฮีฮ่าแฮหองเฮา เฮหึงไฮฮ่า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 ผู้ร้ายตัวจริงที่ฆ่าแม่ของเจ้าเป็นหนึ่งในแม่นางจากอีกห้าพรรค ฮ่าฮ่าฮันฮ่าโหดฮ่าฮัมไฮฮันเฮียนฮอฮ่าเฮ้ยแฮ่ฮอฮ่าเพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าทำลายตันเถียนข้าเลย แม่ของข้า เอ๊ะ ถ้าเราบอกความจริงทั้งหมดก็ต้องบอกเรื่องที่ท่านแม่เป็นคนจัดหาพิษให้ด้วยนะสิ จะบอกเรื่องนั้นไม่ได้ เขาปิดบังอะไรบางอย่าง นาโนโหมดวิเคราะห์ใบหน้า เข้าสู่โหมดวิเคราะห์ใบหน้า ผู้ร้ายตัวจริงเป็นหนึ่งในแม่นางจากอีกห้าพรรคจริงๆงั้นหรือ ผงกผงกพนักหน้าใช่ใช่ ไม่มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อใบหน้า มีอัตราการโกหกต่ำกว่า 5% ค่ะ ข้าเชื่อว่าพรรคพิษมารเป็นผู้ร้ายตัวจริงมาตลอด แต่นี่มันกลับไม่ใช่งั้นหรือ ถ้าหากนี่เป็นเรื่องจริง แสดงว่าเราก็แค่ระบายความโกรธใส่ไอ้หมอนี่เท่านั้นงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นพรรคพิษมาร ไม่สิ แม่นางแบ็คไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย จริงหรือไม่ มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อใบหน้าและรูม่านตรา อัตราการโกหกอยู่ที่ประมาณ 70% ค่ะ ฮือ จริงๆด้วย ฮ่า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 โฮข้าไม่ได้โก หุบปากตูม เออ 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 อึกอึก กึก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  กำลังภายในกำลังแตกสลายกำลังภายในของข้ากึกกึกกำลังภายในของข้า เออ สำนักพักมารตำหนักยาชั้นสอง เฮ้อรู้สึกเป็นกังวลจริงๆเลย นี่เราควรเตรียมสมุนไพรถอนพิษเอาไว้ล่วงหน้าดีไหมนะ ปึ้ง เฮ้ย เจ้า ท่านหมอช่วยเจ้าหมอนี่ด้วยขอรับ เอ๊ะ เจ้าทำอะไรลงไปทำไมเขาถึงเป็นเช่นนี้ฮึ เฮ้ เจ้าบ้านี่ชอนยออุน อธิบายมาเดี๋ยวนี้อธิบายมา มันพามาจริงๆหรือนี่ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะขอรับ